สวัสดีฮะ วันนี้เราก็จะ พามาที่คาเฟ่ลับ จังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับ ก็อยู่ในอำเภอเมืองนะครับ แต่ว่าก็เพิ่งเคยสังเกตเหมือนกันนะครับ ว่ามีร้านนี้ด้วย ประดิษฐ์นะครับร้านคาเฟ่ นะครับ เดี๋ยวเราก็จะเข้าร้านกันดีกว่านะครับ บรรยากาศภายในร้านนะครับ ก็จะสไตล์มินิมอลนะครับ อืม
ขอมีมาริลาเต้
แล้วก็จะพาไปดูข้างบนแล้วกันนะครับ
เป็นมุมนี้ครับ
อ๋อ ก็เป็น พื้นที่มินิมอลนะครับ แต่ว่าก็มีมุมถ่ายรูปหลายมุมอยู่นะครับ ร้านเพิ่งเปิดมาประมาณสิบวันนะครับ
นั่งมุมนี้ก็ได้นะว่างเลยเดี๋ยว
ได้ครับ ขอบคุณครับ อืม
มานั่งไหนนั่งนี้
อืม
นั่งนี่ก่อนนะเดี๋ยวฉันตอบให้
ตรงนี้ก็ มี ดาดฟ้านะครับ แต่ว่าก็ขึ้นไปไม่ได้นะครับ ลักษณะก็จะประมาณนี้นะครับ ก็สั่ง อ่ามัทฉะนะครับ อืม เมนูน้ำกับ เค้กก็มาแล้วนะครับ อันนี้ก็เป็นนมสดคาราเมลนะครับ อันนี้ก็ชาเขียวมัทฉะ แล้วก็ อันนี้ไม่แน่ใจว่าเป็นเค้กอะไรนะครับ ต้องถามคนสั่ง น่าจะเป็น อ่าเค้ก พวก ผลไม้นะครับ ส้มนะครับ แล้วก็มี มีช็อกโกแลตด้วยนะครับ ก็มีมะนาว แล้วก็แอปเปิลนะครับ ก็เป็นร้านสไตล์มินิมอลนะครับ เพิ่งเปิดมาได้สิบวันก็ยังไม่ค่อยเป็นที่รู้จักนะครับ แต่ว่าอันนี้คือลองมาประเดิมก่อนนะครับ ต้องจองคิวนะครับ ถ้ามาจะมาร้านนี้นะครับ เพราะว่าช่วงโควิดนะครับ เราต้องจำกัดคนเข้า อันนี้ก็ระหว่างรอ อ่า เพื่อนๆถ่ายรูปนะครับ เดี๋ยว ก็จะลองมาชิม เค้กแล้วก็น้ำก่อนดีกว่านะครับ ว่าเป็นไงกันบ้างนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวก็ลองมาชิมดูนะครับ
เพราะว่านั้นนะเปิดแบบร้อนมีลูกค้า
อืม
อยากเลย
ช่วงเค้กรสชาติไม่เปรี้ยวนะครับ แล้วก็ข้างล่างจะเป็นช็อกโกแลต อาจจะมี
เออเออเออ
ลักษณะกรอบแล้วก็ แข็งเล็กน้อยนะครับ
เออเออ นะ
ก็ถือว่าเข้ากันได้นะครับ
แล้วโครงการ โครงการไอ้ร้านอาหารไทยไทยพม่า
เดี๋ยวเรามาชิมน้ำดีกว่านะครับ
คือไม่แบบเลี่ยนคือมันเข้าซ้ายไม่ออกถอยหลังก็ไม่ได้ มันต้องไปหน้า อันนั้นรอบแรกเลย อันนั้นโควิดรอบแรกซีซั่นแรก ใช่ไหมพวกยังมาเอาหมูฮองเลยตอนนั้นที่พี่บอกที่พี่ยังมาทำร้านอยู่นะแล้วต้องทำหมูฮองนะ แล้วมันยาวนานนะเราไม่รู้จักด้วยว่ามันจะยาวนาน
อืม รสชาติแบบ
ดู
ชาเขียว ก็แบบ กลมกล่อมนะครับ ตอนนี้ก็สาวๆยังถ่ายรูปไม่เสร็จทีนะครับ ดูข้างหลังนะครับ หลายมุมนะครับตอนนี้ แล้วครับ เดี๋ยวก็ ขอบคุณนะครับที่ว่าติดตามรับชมรับฟังนะครับ เดี๋ยวค่อยเจอกันใหม่คาเฟ่ อ่า ที่ไหนนะครับ เดี๋ยวก็จะ ค่อยตามติดตามดูแล้วกันนะครับ วันนี้ก็ขอขอบคุณทุกคนนะครับ ที่ว่ารับชมรับฟังนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ วันนี้ก็ อ่า เพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับ เดี๋ยวขออนุญาต รับประทานอาหารแล้วก็ ดื่มน้ำก่อนนะครับ สวัสดีครับ